สวัสดีค่ะ พี่ชื่อสุเอ่อพี่ชื่อนางสาวสุมาศวงจิตนะ พี่เป็นนักศึกษาวิศวกรรมเครื่องกลโอเคค่ะรหัส บี ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด หก แปด หก ค่ะ ก็วิชา TAPMA เนี่ยนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ วิชา ซึ่งในวิชา หนึ่ง สอง ที่น้องๆจะได้เรียนกันในเทอมสามเนี่ยนะคะ ก็คือมันจะเป็นพื้นฐานของมาตรฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ห้าสอ ก็คือ ห้าสอที่น้องๆรู้จักกันในตามปกติ แล้วก็ ห้าสอที่เราจะแบ่ง แยกย่อยในการในโรงงาน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น มาตรฐาน ไอ เอ ที เอฟ หนึ่งหกเก้าสี่เก้า ที่มีเฉพาะกับมาตรฐานชิ้นส่วนยานยนต์ที่เราจะได้เรียน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ หมื่นสี่ หรือ ไอ เอส โอ เก้าพัน เนี่ยค่ะ น้องๆก็จะได้เรียน แล้วก็จะได้เรียนทักษะความรู้พื้นฐาน ต่างๆที่ว่าการในโรงงานทุกโรงงานมี อย่างเช่น การวัด เค พี ไอ การวัด ที คิว เอ็ม การทำ ที พี เอ็ม ต่างๆ น้องๆจะได้เรียนรู้ว่า น้องๆจะได้เรียนรู้ว่า วิชาวิชาพวกนี้นะคะ ก็คือมันสามารถนำไปใช้ได้ทุกโรงงาน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นชิ้นส่วนยานยนต์ ซึ่งมัน ซึ่งมันเป็นข้อดีตรงที่ว่าเวลาน้องๆมาทำ มาทำงานนะคะ น้องๆก็จะสามารถเวลาพี่พูดอะไรอย่างเช่นวงจร dimming อ่ะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เรียน เราก็จะไม่รู้ว่าไอ้วงจร dimming เนี่ยมันคืออะไร ซึ่งวงจร dimming เนี่ยอย่างเช่นมันก็คือ พี ดี ซี เอ หรือที่เรียกว่า Plan Do Check Act ก็คือการวางแผน การลงมือปฏิบัติ การเช็คว่าแผนไปถึงไหน แล้วก็ action action ก็คือ การตรวจสอบหรือการปรับปรุงให้กับให้ปรับปรุงต่อไป อย่างเช่นไคเซน ไคเซนมันก็คือสิ่งที่ เราได้ก็คือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ก็คือการไคเซนมันเป็นการปรับปรุงอย่างเช่นกระบวนการหรือการปรับปรุงเครื่องจักรให้มันดีขึ้นเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นมันเป็นข้อดีที่ เรื่องแบบนี้เราจะทราบเราจะทราบได้โดยที่ว่าอย่างเช่นในโรงงานเฮ้ยต้องมีการไคเซนนะเฮ้ยต้องทำวงจร dimming นะหรือว่าเราต้องทำ เค พี ไอ นะเพื่อวัดผล คือน้องๆสามารถเรียนรู้ได้จากวิชา หนึ่ง สอง ได้เลยว่าเนี่ย มันเป็นคำศัพท์พื้นฐานที่เราจะเจอในโรงงานอยู่แล้ว ไม่ว่าจะโรงงานไหนก็ตามน้องๆต้องเจออยู่แล้วค่ะ และในวิชา สาม กับ สี่เนี่ยเราก็จะเจาะลึกลงไปอีกในด้านของคุณภาพว่าการ เรียนการทำ คิว เอ คิว ซี มันทำยังไง การทำงานเป็นทีมทำยังไง การปฏิบัติต่อองค์กร หรือว่าความเข้าใจขององค์กรเป็นยังไง ซึ่งวิชาสามสี่ มันเป็นหลักพื้นอ่ามันเป็นหลักเจาะลึกลงไปอีกว่าเราควรจะทำยังไง ซึ่งพี่พี่แนะนำเลยว่าอยากให้น้องๆมาเรียนในวิชา สี่วิชานี้ ซึ่ง มันก็พี่ก็บอกเลยว่ามันมันเป็นประโยชน์กับตัวเอง มันเป็นมันติด skill มัน สามารถ up skill ของเราได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่ง และสี่วิชาพวกนี้พี่อยากให้น้องๆไปเรียนที่ AHRDA และ AHRDA มัน เพิ่มทักษะต่างๆ เราจะจบไปเราอาจจะไม่ได้ทำในชิ้นส่วนยานยนต์ก็ได้ แต่ว่า พี่อยากให้พวกเราได้เรียน ทักษะพวกนี้ แล้วมัน เป็นทักษะมันติด skill ของเราเพิ่มอีก แล้วมันก็เป็นโปรไฟล์ของเราที่จะนำไปสู่อนาคตของเราได้ค่ะ การไปอบรมที่ AHRDA นะคะก็ได้ความรู้มากมายเลยอย่างเช่น วิชาเกี่ยวกับนิสัยอุตสาหกรรม ซึ่งนิสัยอุตสาหกรรมเนี่ยเราจะไม่ได้มี แบบเรียนในในที่เราเรียนอยู่ที่มหาลัยถูกไหมคะ แล้วทีเนี้ยก็คือ ก็คือว่า ในนิสัยอุตสาหกรรมเขาก็จะสอนว่าในโรงงานอุตสาหกรรมเราต้องทำแบบไหนบ้าง การเดินแบบปลอดภัยมีอะไรบ้าง ทักษะการนำเสนอหรือการทำงานเป็นทีม เรามีอะไรบ้าง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติงานต่างๆ อย่างเช่น การบำรุงเครื่องจักร การทำระบบแบบไฮดรอลิก การเรียน พี แอล ซี แล้วก็ การ การใช้ robot ซึ่งมันจะเป็นทักษะที่เราพบได้ง่ายใน ในมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ แน่ๆเลยก็คือที่เรามาเรียนเนี่ยก็คือมันจะเจาะจงไปอีกว่าใน การผลิตในอุตสาหกรรมการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้ว มันก็ สื่อ มีทักษะอะไรที่ต้องนำไปใช้ในโรงงานบ้าง มีการประยุกต์อะไรที่ สามารถไปปรับใช้อะไรได้บ้าง ซึ่งเขาก็จะสอนไม่ว่าจะเป็นสอนการใช้ชีวิตอย่างเช่นการเคารพธงชาติ ซึ่งในมหาลัยเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าเราไม่มีไม่มี แม้แต่เขาว่าต้องมาเคารพธงชาติเหมือนตอนสมัยประถมใช่ไหมคะ แล้วก็ เขาก็จะสอนให้เราเนี่ย เป็น ตื่นเช้าเคารพธงชาติ มีการออกกำลังกาย ซึ่งเขาจะฝึกให้เราเนี่ยคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็น ในเครืออุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์หรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆ เขาก็จะมี แบบแผนตอนเช้าก็คือการ morning talk การเคารพธงชาติ และก็การออกกำลังกายตอนเช้าค่ะ
ค่ะ และการไปสหกิจ แปด เดือนได้อะไรบ้างคะ
ก็การไปสหกิจแปดเดือนพี่จะบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่ครบแปดเดือนนะคะ แล้วก็อยากจะ ให้น้องๆผู้ฟังว่าที่พี่ตัดสินใจมา อ่าแปดเดือนเนี่ย เพราะว่าพี่มีความตั้งใจที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ การเป็นผู้ช่วยวิศวกร ก็คือพี่ต้องการให้ เราเนี่ยได้ศึกษา อะไรมากมาย อย่างเช่นสิ่งที่เราไม่เคยทำ อย่างเช่นงานการ wiring ตู้ control ซึ่งพี่ก็ไม่เคยทำ การทำ เอกสารอย่างเช่น เอกสาร working standard การทำเอกสาร พี ไอ เอส การทำเอกสารที่เกี่ยวกับการกระบวนการผลิต ซึ่งเราจะได้ทราบว่าในรายการผลิตแต่ละรายการผลิตเนี่ยมันต้องใช้เอกสารอะไรบ้างเพื่อเป็นมาตรฐานให้กับลูกค้า แล้ว มันสามารถเรียนรู้แล้วก็ใช้ชีวิตที่เหมือนได้ทำงานจริงๆไม่แค่ว่าเราอยู่ในฐานะผู้ช่วยวิศวกร ซึ่งในการอยู่ในในฐานะผู้ช่วยวิศวกรเนี่ย มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้จากพี่ๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่ๆในแผนกหรือว่าพี่ๆต่างแผนกหรือว่าพนักงานในไลน์ผลิต ซึ่งเราไม่ต้องกลัวที่จะไปถามเขาว่า พี่คะตรงนี้มันทำยังไง ตรงนี้มันเป็นยังไง ซึ่ง เราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาว่าเราควรจะทำเราควรจะศึกษาอะไร มีอะไรที่เราผิดพลาดไหม ซึ่งตอนนี้ที่พี่ ได้เรียนรู้ไปพี่พี่ก็บอกได้เลยว่ามันเพิ่มทักษะของพี่ได้เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารการประสานงาน หรือว่าการ การทำ เอกสารที่เกี่ยวกับ working standard แล้วก็ทักษะ ในการปฏิบัติลงมือทำต่างๆ มันได้เพิ่มมันได้เพิ่มขึ้นแล้วก็การ มีเขาเรียกว่า การมีทักษะในการกล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นมันก็เพิ่มมากขึ้นเนี่ยค่ะ พี่ก็อยากให้น้องๆลองคิดดูว่าแปดเดือนมันก็เป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ซึ่งการเก็บเกี่ยวประสบการณ์แปดเดือนเนี่ยพี่ว่า มันก็พร้อมพร้อมที่จะ ไปฝึกพร้อมที่จะไปเป็นวิศวกรอย่างแท้จริงซึ่งเราไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเนี่ยเรา ฝึกงานมา แค่เนี้ยเราจะได้อะไร แต่อย่างน้อยเนี่ยการที่ว่าน้อยกว่าแปดเดือนก็ดีไหมมันก็ดี ในสำหรับบางคนแต่ว่า ในแปดเดือนพี่ว่ามันก็ดีอีกแบบนึง เนี่ยค่ะพี่ว่าก็อยากให้น้องๆตัดสินใจมันคือการเพิ่มประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็มันเป็นการเพิ่ม เขาเรียกในเรซูเม่ของตัวเอง การเพิ่ม skill ว่าเนี่ยเราฝึกงานแปดเดือนนะมันอาจจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับ โรงงานอื่นเพราะว่าค่ะเฮ้ยเราฝึกงานตั้งแปดเดือนเราต้องได้อะไรแหละซึ่งมันอาจจะเป็นตัวเลือกให้เขาได้เนี่ยค่ะ ค่ะ